สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เมย์มาหน้าโล้นแปลกๆใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าชื่อคลิปน่าจะบอกกันแล้ว ภาพปกก็น่าจะเห็นกันเรียบร้อยนะคะ วันนี้เมย์จะสอนทุกคนเขียนคิ้วแบบฟุ้งๆฟูๆที่พูดเลยว่ามือใหม่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ก่อน ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับการเขียนคิ้วเนี่ยจริงๆแล้วเมย์ recommend แล้วก็แนะนำให้ทุกคนกันคิ้วให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเมย์เพิ่งไลฟ์สอนกันคิ้วไปนะคะ ก็เลยทำให้คิ้ววันนี้ไม่มีจะมาสอนกันเนาะก็ขอข้ามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สอนกันคิ้วนะคะ จากไลฟ์ใน Facebook ไว้ให้แทนนะคะ และถ้าเกิดในอนาคตคิ้วเมย์มันเริ่มรกขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยเมย์ก็จะมาสอนกันคิ้วอีกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การเขียนคิ้วแบบง่ายๆ หลังจากที่ทุกคนจัดทรงคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกนะคะจะเขียนคิ้วให้สวยปังได้เนี่ยง่าย ๆด้วย ก็ควรจะต้องจัดทรงคิ้วให้ดีเสียก่อนนะคะ จริงๆแล้วใครยังไม่จัดทรงคิ้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีภาพในหัวนิดนึงว่าเราอยากจะเขียนคิ้วเป็นทรงไหน อาจจะต้องแบบดูทรงคิ้วตัวเองดีๆ นิดนึงนะคะ แล้วก็เติมในจุดที่ขาดแล้วก็ลดในจุดที่มันเกินไปแล้วกันเนาะมาดูอุปกรณ์ในการเขียนคิ้วกันบ้างดีกว่านะคะ สิ่งแรกค่ะนั่นก็คือที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ สภาพวันนี้มันก็อาจจะกลางๆนิดนึงเมย์ใช้เป็นของ Kate Designing Brow นะคะสี EX4 แนะนำว่าให้เป็นแบบฝุ่นนะคะ แล้วก็มีหัวแปรงฟูๆแบบนี้ด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะ แล้วตัวเขียนคิ้วแบบฝุ่นก็แนะนำว่าจะต้องมีสีที่มันสีอ่อน สีกลาง แล้วก็สีเข้มนะคะ โดยเฉพาะสีอ่อนเนี่ยควรจะต้องมีเลยเนาะ สิ่งต่อมานะคะนั่นคือ spoolie brush ปัดขนคิ้วค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เมย์ซื้อมาจาก Shopee นะคะเขาจะมาเป็นแพ็คแบบประมาณ 50 ชิ้นเลยมั้ง เดี๋ยวเมย์ใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือใต้ description box สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้สำหรับคนที่ search หาไม่เจอเนาะ นี่เวลาซื้อมามันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วเมย์ก็จะเอามาหักงอแบบนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นั่นก็คือกาวติดขนตาค่ะยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าเมย์ใช้เป็นของ Coslook นะคะ อันนี้แนะนำเหมือนกันแหละ เพราะว่า Coslook เขาค่อนข้างแน่นแล้วก็ติดดีมากๆนะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายค่ะ นั่นก็คืออายไลเนอร์สีน้ำตาลอ่อนนะคะ เมย์ใช้เป็นของ Brow It by น้องฉัดนะคะ ที่เป็นหัวด้านหนึ่งสำหรับอายไลเนอร์กรีดตาและอีกด้านหนึ่งสำหรับเขียนคิ้วนะคะ แต่ว่าสีอันนี้ของเมย์เนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำตาลเข้มสักนิดหน่อยเนื่องจากเมย์ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อแล้วเขามีแค่สีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราทำการจัดทรงคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อย หรือใครไม่ได้กันคิ้ว แต่ว่าสามารถมองภาพได้ว่าเราอยากเขียนคิ้วแบบไหนได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เมย์แนะนำให้ใช้ spoolie brush ค่ะ ปัดขนคิ้วก่อนนะคะ ขึ้นด้านบนแล้วก็เอียงไปด้านข้างประมาณเกือบ 45 องศานะคะ ตามแนวขนคิ้วเนาะเพื่อทำความสะอาดฝุ่นเอยอะไรที่มันติดคิ้วอยู่นะคะ ให้เรียบร้อยก่อนเนาะต่อไปนะคะเราก็จะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นกันบ้างค่ะ เมย์จะใช้สีอ่อนและสีกลางผสมกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเมย์จะชอบใช้สีอ่อน แต่ว่าสีอ่อนมันหมดแล้วก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้สีกลางแทนนะคะเคาะส่วนเกินออกด้วยนะคะ เราจะใช้แปรงแบบฟูๆเนาะลงไว้ให้ทั่ว ทรงคิ้วของเราเลย ลงไปแบบนี้เลยลงไปเฉยๆ เดี๋ยวเมย์ทำให้ดูข้างหนึ่งก่อนเนาะแล้วอีกข้างหนึ่งเมย์ยังไม่ทำนะคะ เมย์ยังไม่ได้เติมหางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ เมย์ระบายแบบธรรมดาเลย หลังจากนั้นค่ะใช้ spoolie brush ปัดขนคิ้วและกาวติดขนตาโดยวิธีการก็คือเอากาวติดขนตานะคะ ทาที่ spoolie brush เนาะไม่ต้องชุ่มมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอา spoolie brush ที่ทากาวแล้วเรียบร้อยเนี่ยมาปัดขนคิ้วค่ะ ช่วงหัวคิ้วเราก็จะปัดขึ้นนะคะ ส่วนตรงเริ่มกลางๆเป็นต้นไปแล้วก็จะปัดเอียงตามทรงคิ้วนะคะ แนะนำว่าให้พยายามปัดให้โดนเฉพาะตัวขนคิ้ว อย่าพยายามปัดให้โดนหนังนะคะ หรือโดนผิวหนังของเราเนาะเห็นไหมคะว่าขนคิ้วอ่ะก็จะตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีขนคิ้วเท่าไหร่เนี่ยก็จะใช้ได้ผลเหมือนกันนะ ก็คือจะโอเคกว่าวิธีอื่นๆเลย มันจะดึงขนคิ้วได้ง่ายที่สุดแล้ว อันนี้แอบเป็น option เสริมนิดนึงนะคะ เมย์ก็ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกัน อันนี้เป็นที่หวีสางขนนะคะ เมย์เอาไว้สางสำหรับขนบางอันที่มันแบบไม่ค่อยเข้าทิศเข้าทางเท่าไหร่ แต่ถ้าสางไปแล้วเนี่ยบางทีก็ต้องปัดใหม่นะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเหมือนกัน ยกเว้นว่ามันฉุกเฉินจริง ๆ มันแบบไม่ได้แล้วอะมันไปต่อไม่ได้จริงๆอะต่อมานะคะเมย์ก็ใช้อายไลเนอร์แบบสีน้ำตาลสกิดเป็นเส้นขนคิ้วเติมในจุดที่มันขาดไปนะคะ อันนี้แหละจะเป็นการสร้างโครงคิ้วแล้วนะคะ จังหวะนี้ก็คือต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึง อย่าใช้น้ำหนักมือหนักเด็ดขาด เมย์ไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่เมย์จะแนะนำให้ลงแค่หางคิ้วนะคะ เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดหัวคิ้วมันขาดก็คือเติมได้ แต่อย่าลืมว่าน้ำหนักมือเบาๆนะคะ เบาๆมากๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้างนะคะเดี๋ยวเมย์ขอตัวไปทำอีกข้างนึงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดู finish กันนะคะ และนี่นะคะก็คือคิ้วทั้งสองข้างนะคะ ทุกคนที่เราทำมาเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าให้มันเต็มก็ได้นะคะ อาจจะแบบลดบางจุดลงไปบ้างก็ได้นะ แต่ใดๆในเรื่องของการเขียนอายไลเนอร์วาดให้มันเป็นเส้นๆเนี่ย อันนี้อย่างน้อยอ่ะอยากให้ฝึกลงที่หลังมือกันหน่อยก็จะดีนะคะ มันจะได้ทำให้คล่องมากขึ้น อย่าลืมลองฝึกให้ใช้น้ำหนักมือแบบเบาๆด้วยเนาะ มันจะได้ไม่เป็นปืดมากๆเนาะ แล้วมันจะได้ความสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลย จริงๆเราต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อวานเมย์เขียนคิ้วทรงนี้แล้วสวยมาก สวยแบบเฮ้ยทำไมฉันไม่ถ่ายคลิปไว้นั่นแหละก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาลองถ่ายอีกทีนึงสรุปก็คือสวยนะ แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับเมื่อวานใดๆไงก็คือที่บอกวันนี้ก็เพราะว่าการฝึกการทำบ่อยๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้จะสวยยั่งยืนหรือเปล่านะคะ การจะแต่งหน้าให้สวยทำนู่นทำนี่ได้เยอะเนี่ยมันก็จะต้องใช้อาศัยการฝึกบ่อยๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ทำครั้งแรกแล้วไม่ได้ไม่ต้องท้อค่ะ ฝึกบ่อยๆลองทำเรื่อยๆนะคะรับรองว่าสักวันหนึ่งต้องทำได้แน่นอนไม่ไกลก็ไม่ไกลเท่าไหร่แหละ เชื่อว่าทำได้แน่ๆวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ